มาดุนผมก็เอาขอเป๊ะเอากัน
ก็บอกแล้ว มันทีมเล็กๆยกแล้วเว้ย ไม่ไม่ตัด
โอ้สายเอ็น
ใจ ใจร้ายไปมั้ง
กี่ปอนด์นึงเนี่ย ไม่ตักแถมช่วยล้างสวิงให้ด้วย
อืม
มันยังกล้าเหรอนี่ มาจืดๆหน่อย
หัวใหญ่
พี่โดนแล้วมั้ง
อ้าว
เอาไม่โดนไม่โดนอยู่ปุ่นอยู่มาใช่ละ
มาวิทย์นะ
เปี้ย เอ็นกี่ปอนด์เนี่ย
ห้าสิบ
โอ้ยเปี้ย
หวานหวานเลยเนี่ย
เปี้ย
เฮ้ยไป เอามาไหมอย่างนี้ เฮ้ยไป
มันไหลอยู่ดิไง
โอ้ว่ามันจะโดนสายผม
ไปไปซ้ายไปซ้าย
เออไป
มาน้อยก็พี่
โอ้ย พอละยกเอง
ไหวเปล่า อาบัจใจอินหนายกไปแล้ว
ยกไม่กล้าใครกว่าเลยเหรอ
อืมนั่นกะ
ขาดเลย
สุดหน้านะกะ
เอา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 สายผมอีก อ่าน ปล่อยเบรกหวานนี่
เนี่ยแต่ละอย่างเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวนะ ปลาตัวนี้เล่นเป็นชั่วโมง โอ้โหปลาฟาวเว้ย
เกี่ยวอะไรเนี่ย
น้องหลอดหายแวบ โอ้ ว้าว
โอ้โหนี่ทำไม ไอ้นี่ทำไม
ปลอดภัยแล้ว
เนี่ย ตักแบบคนเซียน ช่วยเอาช่วยด้วยสิช่วยด้วยช่วยด้วยเนี่ยโอ้โห
ตัวใหญ่อะ